สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศ ทุกท่านนะครับเป็นวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นวันครูนะครับวันนี้วันที่สิบหก เราควรนัดรวมพี่น้องพ้องพี่ที่ห่วงชาติบ้านเมืองมารวมตัวกันเพื่อมายื่นหนังสือให้พรรคภูมิใจไทย นะครับตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านตอนนี้เทศกาลเลือกตั้ง ทุกท่านมีดาบอาญาสิทธิ์ในมือแล้ว แต่ละท่านก็มีทุกคนละครับอะไรที่มันโผล่มาก่อนหน้านั้นท่านก็ดูเอานะว่าท่านจะเลือกพรรคไหนคนไหน นะครับขอให้ท่านคิดให้ใช้ปัญญานิดหนึ่งนะครับอย่าเห็นแก่เงินแก่ทอง นะครับตอนนี้มีโอกาสแล้วที่ท่านจะได้ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราไปไปสู่ที่ดีขึ้นนะครับนักการเมืองเก่าๆที่เคยทำอะไรไว้ ท่านก็ต้องคิดต้องนึกนะครับอย่าไปเอาเหมือนเดิมที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตอนนี้ขอให้เป็นออกจากกรอบ ทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่ อะไรที่มันโผล่ออกมาที่ไม่ดีนี่ก็ตัดออกไป นะครับแล้วเลือกคนที่ดีๆที่ท่านคิดว่าดีคิดถึงชาติบ้านเมืองของเรานะครับขอให้ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ เหมือนพี่น้องอปปสนี่ก็เราก็มากันเนี่ยเราก็คิดห่วงชาติบ้านเมืองเหมือนกันเราก็มาเรียกร้องให้ทำนโยบายเจ็ดข้อที่ผอ.ดีทำขึ้นมาเพื่อให้เขาเอาไปใช้ในการหาเสียง นะครับถ้าท่านเห็นว่าดีมีประโยชน์ท่านก็กาให้นะครับ ไม่ต้องเลือกส่วน พรรคก็ได้เลือกคนก็ได้แล้วแต่ที่ท่านดูว่าดีนะครับใช้ปัญญานิดหนึ่งอย่าไปเห็นแก่เงินแก่ทองนะครับที่ผ่านมาก็ว่าเอาเงินเอาทองมาได้บ้านเรามันถึงได้อยู่แบบเนี้ยอย่าไปเอาเอาได้แต่ว่าเวลาเลือกก็ไปกาอย่างอื่น นะครับขอให้คิดนิดหนึ่งที่ผ่านมาแล้วบ้านเรามาถึงจุดเนี้ยก็เพราะว่าทำกันแบบนี้ไง รับเงินเข้ามาแล้วก็กาให้เขา นะครับตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีขอให้ท่านนึกออกจากกรอบ นะครับขอฝากด้วยนะครับบ้านเมืองของเราเป็นของเราอยู่ในมือของเราตอนเนี้ย ขอให้พี่น้องช่วยกันสร้างให้มันดีขึ้น นะครับห่วงชาติบ้านเมืองศาสนาของเราชาติ ไทยศาสนาพุทธพระมหากษัตริย์อันนี้ต้องคงอยู่ นะครับที่เราเรียกร้องมาทั้งหมดนี่มันก็ สิ่งมีสิ่งดีๆขึ้นมานะครับตอนนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง มาทีละอย่างละอย่างแล้วครับต่อไปเราจะเรียกร้องไปเรื่อยๆเพราะไม่มีใครมาเรียกแบบนี้ไงปล่อยให้เขาทำงานกันเอง ถ้ามีเรามาเรียกร้องแบบนี้เขาก็ต้องทำตามพวกเรานะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องครับฟังอปปสพรุ่งนี้แล้วก็อย่าลืมคิดด้วยนะครับก่อนที่จะกาครับขอบคุณครับ